ไปแล้วครับ ไปแล้ว นึกว่าแน่ โอ้โห ขี้ด้วยไหม โอ้โห เออเอาเอาเอา
รูปหลังไงดู
ฮะ
รูปหลังก่อน
ต้องรูปร่างด้วย โอ้โห ตายตายมึงตาย โดดน้ำของเลย
เออ โอ้ย
ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยวบอกใครละ
ฮะ
เดี๋ยวบอกใครนะ
ไม่บอกใคร
เฮ้ย โอ้ถ่ายคลิปเอง
ลง YouTube ด้วย
โถ โอ้ นี่เห็นปะวะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยออกเต็มเลย อ๋อ ก็ สัตว์เออ
ไอ้เหี้ยมาไปไหนหมดวะเรียกมามากินดิ
ว้า เฮ้ย
นี่แหละ นายพรานมันไหลนี่พอเมาแล้วไปมานี่แหละ
โอ้ยขอขึ้นเลย
บันไลบันไลแท้ๆว่ะ
โอ้ย โอ้ยอย่าลงเฟซนะ
ลง YouTube
ไอ้เหี้ย
ทักทักทายผู้ชมหน่อยดิ
โอ้ย
โห
แย่
ฮะ
ผมแย่ผมแย่
<laughs>
อ่า อ่า ปวดขี่ด้วยเฮ้ย
ไปขี้ดิ
ใครมาวะ โอ้ยข้างใน หมู
ต้มพุงเนื้อ ก็ไม่รอด
ต้มเลือด ต้มหมูอีก เลือดหมูอีก
เออ
ปวดขี้ว่ะ อาบน้ำ มันก็เลิกเลยขอร้องอายเขาเนี่ย
โอ้ยอย่าไปอายดิ
โอ้ บอกแล้วกินเยอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
โอ้ก็เทค โอ้ ลุกมาขึ้นอีก
<laughs> เฮ้ยของของ เดี๋ยวต้องของแล้วมึง
อ่ะอาบน้ำเลย
ฮะ
อาบน้ำ
อาบน้ำปิดคลิปกันดิ
โอ้ยปิดบ้า
ไม่อะ
เดี๋ยวไอ้เต้เห็นไอ้เต้ด่า อยากสุด
<laughs>
ล้างหน้ามา
อันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โอ้ยอายเขาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
<laughs>
อาบน้ำมา
โอ้ ปิดคลิปปิดคลิปตรงนี้แหละเท่ดิ
ฮะ
ปิดคลิปตรงนี้แหละ
อะไรนะบอกบอกบอกว่าอะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ติดตามในพานมาไลน์ด้วย
ตามในผ่านมาหลายด้วย ตีพึ่งให้ดู
เออ
เออตามน้องมา
นี่งานงานแต่งผ่านมาหลายเลยเนี่ย เออ
โชว์โชว์นะ ในคลิปอะไร พวกมองเต็มเลยตามน้ำกันนะ
อ่า ดูดิเวทีนี้จองอะ จองเวทีเลยคืนเนี้ย <laughs>